อ้าวอ้าว อย่างนั้นเหรอ
อยากทำต้องสะอาด นี่คือข้าวเหนียวนะคะ เขาเรียกว่าไหที่สองใช่ไหม
อืม ห้าสอง
สามไหแล้วเหรอ
สอง
สามแล้วสามแล้วเอามาแล้ว ชู ชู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 เทแล้วนะคะเทแล้วนะคะเทแล้วนะคะ แล้วค่ะมาแล้วค่ะอืด ตืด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 อันนี้ น้ำกะทิอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
น้ำกะทิอย่างเดียวนะคะพี่น้อง นี่น้ำกะทิอย่างเดียวนะคะพี่น้องเอาคนคนคนกวน คนมันกวนคนนี้มันกวน คนมันกวนครับคนมันกวนมากวนข้าวเหนียวกัน อันนี้ หวดเขาเรียกหวด หวดนี่ที่นึ่งเนี่ยใหญ่ๆ
หม้อดิน
ใหญ่ขนาดหม้อดินค่ะหม้อดินนึ่งหม้อดินนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ
หม้อดินหม้อนี้
ม้วนออกมาแล้วค่ะนี่เขาเรียกหม้อดินนะคะ หม้อดิน อร่อยข้าวมันจะนุ่มแล้วก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้เม็ดสวยอย่างนี้นะคะ
อืม มัน
เม็ดสวยๆนะคะ
ของ มันจะอร่อยมันคนทำ
ก็จะอร่อยเหมือนคนทำคนทำหล่อมากค่ะ เด็กต่างประเทศนะคะ
มัน
เด็กเมืองนอกค่ะ
ทั้งแซ่บทั้งอร่อย
แซ่บๆอร่อยอย่าบอกใครเชียวทั้งคนทำทั้งข้าวเหนียว <laughs> ยิ้ว
หวานมัน หวานมัน
ยิ้วทั้งข้าวเหนียวทั้งคนทำนะคะ
หวานมัน
หวานอะไรนะ
หวานมัน
หวานมันอือ อืออร่อยจัง อืออืออร่อยจังทำไมมันอร่อยอย่างนี้ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้นะคะนะคะ
นี้แบ่ง
นะคะแบ่งมาก็จะเป็นนี้มีมูลแล้วนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ เขาเรียกอะไรนะหม้อดิน จะนุ่ม แล้วก็เป็นเม็ดเม็ดอันนี้ข้าวเหนียวอะไรงูงูนั่นเหรอ
เชียงใหม่ เชียงใหม่
อ๋อมาจากเชียงใหม่นะคะข้าวเหนียวเป็นเม็ดเม็ดเลยค่ะเรียงนับได้เลยนะคะ แต่คนขายเขาไม่ได้นับเม็ดนะคะ เขาขายเป็นกิโลนะคะ
กิโล
กิโลเท่าไหร่นะ
180
กิโล180นะคะฝากซื้อได้นะคะอยู่บ้านเจ๊หงนี่เองค่ะหลังบ้านชนกันลิ้มดำรงนะคะปากน้ำ อยู่ตรงข้ามท่าเรือนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะมามาช้าไม่ได้นะคะต้องมาไวๆเลยค่ะ วิ่งมาเลยนะคะ มาช้าก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่าหมดเสียก่อน ของดีมีน้อยค่ะ ขายไว มีเยอะแต่ขายไวของดีนะคะ ขอบคุณนะคะ